สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับchompoo chom channel นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมากับการรีวิวสกุชชี่กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลยนะคะว่าสกุชชี่ของเราในวันนี้เป็นสกุชชี่อะไรนะคะ เป็นลักษณะคล้ายกับสกุชชี่ชิ้นเก่าหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ของไม่แพงนะ ไปดูกันเลย ชิงมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นกับชิ้นนี้เลยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นเป็นสกุชชี่บันจัมโบ้บันแพนด้า นี่เป็นจัมโบ้นะคะ ขนาดนี้ slow slow นะคะ slow จัมโบ้เป็นขนาดของจัมโบ้ จัมโบ้บันแพนด้า นี่ เป็นขนาดจัมโบ้ อันนี้เป็นจัมโบ้ นี่เป็นขนาดจัมโบ้บันแพนด้านะคะ จัมโบ้ slow นี่ดูขนาดจัมโบ้ slow slow บอกก่อนนะคะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องนะคะ มาตั้งเจ้าอันมาตั้งอยู่นะคะ มาตั้งกล้องนะคะ ตั้งโทรศัพท์ไว้อัดวิดีโอนะคะ ตั้งไว้ ตั้งเสร็จแล้วนะคะมันก็จะได้วิวกำแพงในห้องของเราเองนะคะ ก็โอเค ดูกันต่อ นี่เป็นขนาดจัมโบ้นะคะ ขอไม่แกะออกจากแพ็กเกจนะคะ จะ slow มาก slow นะคะ แต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับ มินิ อันนี้เป็นมินิของเรานะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบกับมินินะคะ ดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ตัวใหญ่จะ slow กว่าอย่างเห็นเห็นนะคะ มินิก็นุ่มๆ น่ารักนะคะทั้งสองชิ้น มินิเริ่มมีความแบบ มินิเริ่มดำแล้วนะคะ มินิบันแพนด้า มันจะมัน slow นะ นี่คือมินิ นี่คือจัมโบ้ แต่ว่าวันนี้เรามารีวิวสกุชชี่จัมโบ้นะคะ แค่เปรียบเทียบ จัมโบ้ ถามว่าจัมโบ้มีกลิ่นไหม
อย่างไร
อันนี้ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวลองแกะออกมากันก็ได้
อะไร
เพื่อความอยากรู้อยากเห็น นี่เป็นจัมโบ้ slow slow นะคะ เหมือนเป็นโมจิเลยอะเหมือนเราเล่นโมจิอยู่นะคะ มันจะมีรอยแตกอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าได้มาจากไหน เพราะว่าซื้อมาก็เป็นอยู่แล้วนะคะ ก็ slow นะคะ ก็แบบมันจะ slow slow นะคะ นี่ slow มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยและเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา อย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะคะ อยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลย วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย